สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเอ่อทำ TGAT หนึ่ง Text Comprehension นะครับคือทักษะการอ่านนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ Passage หนึ่งครับ The Thai culture has long been steeped in and จุดๆ and from the divination such as palm reading, tarot ก็ประมาณว่าประเทศไทยนะครับ ก็คือมีวัฒนธรรมที่ยาวนานเกี่ยวกับการทำนายนะครับ ก็คือเป็นข้อสามสิบเอ็ดก็เลยตอบข้อที่ สอง ครับ astrology ครับโหราศาสตร์ ต่อมาครับ tarot card or numerology จุดๆๆสอดคล้อง with Feng Shui master to wearing monk blessed amulet ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเอ่อสอดจะเป็นเกี่ยวกับการสวมใส่นะครับน่าจะสวมใส่เสื้อ สวมใส่ ผมเลยตอบข้อ สาม ครับ consulting ครับการปรึกษา ข้อที่ สามสิบสาม ครับ Thailand จุดๆ industry in estimated on attract around five billion baht of the spending per year since since the pandemic จุดๆ up from around four billion baht Thailand ก็คือประเทศไทยนะครับ จุดๆ ประมาณว่าเอ่อลงทุนครับ ลงทุนไปเยอะประมาณ ห้าพัน ล้านบาท ต่อปีเลยนะครับ มันเป็นการอ่าลองลองเอ่อ lolly information เอ้ย informal future telling นะครับ ก็คือการมีขนาดใหญ่ในการอ่าเรื่องโชคอะไรประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับ อะไรประมาณนั้น ต่อมาครับสามสิบสี่ present pandemic present perfect tense นะครับ ข้อนี้เลยตอบว่า has started ครับ Video recording startup and future telling application has grown to nearly half a million users. The app often offer daily live stream by some of its seven thousand fortune teller เอ่อข้อนี้ผมตอบเป็นข้อ สาม ครับ during which ครับ เป็นคำเชื่อมที่เหมาะสมกับเหมาะสมที่สุดต่อไป สามสิบหกเอ่อจุดๆ user can spend ten to one hundred baht for quick เอ่อผู้คนสามารถจ่ายเงินได้ตั้งแต่ สิบ ถึง หนึ่งร้อย บาท เพื่อความรวดเร็วนะครับ เพื่อในการอ่าได้อ่าข้อคิดตอบ insight ข้อ หนึ่งครับ In also offer private one-on-one card reading จุดจุดจุดเอ่อ at a higher rate ก็คือ one on one เป็น private ก็คือส่วนตัวครับ one on one คือตัวต่อตัว ผมได้ตอบเป็นข้อ สอง ครับ session ครับ เป็นการพบปะ Passage two ครับ More research ประธานเอกเป็นประธานเอกพจน์ครับ จุดจุดจุด at the impact of climate change on human life has focuses on how extreme จุดจุดจุดอ่าผมตอบ most research จุดจุดจุดตอบเป็น look s ครับตอบข้อสองครับ ใช้คู่กับ at แล้วก็ประธานเป็นเอกพจน์ด้วยครับ ต่อมาข้อ สามสิบเก้า ครับคำนำหน้าอ่านำหน้าคือนาม ตอบว่า weather event ครับ Affect economic and social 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 health outcomes on a broad scale, yet climate change may also have a strong ก็คือส่งผลกระทบนะครับ ข้อที่คือคำคำที่ส่งผลคำที่แปลว่าส่งผลกระทบก็คือ influence นะครับ ข้อสอง On fundamental theory there are จุดๆๆเป็นประโยชน์คำตอบเป็นเชิงบวกนะครับ ก็จะตอบเป็น essential ครับ ความสำคัญ to well-being. In a study pub published in the journal One Earth, Investigator report that จุดๆ increasing ครับ ตอบข้อ สอง ครับ สี่สิบสอง Ambient temperature negatively impact human sleep around the globe. The team say their uh, finding ผลวิจัยนะครับ suggest สำเร็จในปี สองพันเก้าสิบเก้า ก็คือผลวิจัยนะครับ Suboptimal temperature may erode fifty to fifty-eight hours of sleep per person per year ก็คืออจะเป็นแนว จะเป็นเกี่ยวกับการเพิ่มข้อมูลนะครับ อะไรเกี่ยวกับเพิ่มข้อมูลก็จะเป็น in addition ครับ เพิ่มเข้ามาก็คือนอกจากนี้นะครับ They found that the temperature effect on sleep loss is substantially longest longer for resident from ตอบข้อหนึ่งครับ สี่สิบห้า lower income country as well as in older adult and female ขอบคุณครับ